สวัสดีครับพ่อพี่น้องลูกหลานนะครับดูกับผมอุยอุดรพาเพลินมีเช่นเคยเมื่ออีกคือเก่าคือหลังกันแหละนะครับเมื่อนี้มาในคลิปการเว้าการจานะครับ อุยอุดรพาเพลินนะครับก็ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับ YouTube หน้าบ้านหน้าเฮียนนะครับที่ได้เฮ็ดได้สร้างนะครับ ไว้นะครับหน้าบ้านหน้าเฮียนเด้อนะครับเด้อนะครับ แจ้งนะครับพ่อพี่น้องนะครับ FC ชาว YouTube ทุกๆคน ทุกๆท่านกันแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ครับอุยอุดรพาเพลินนะครับได้มาถ่ายทำคลิป YouTube นะครับที่ได้สร้างในมื้อนี้นะครับก็ได้นะครับบันไดที่ได้ทำการทำงานในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้อุยก็ได้นะครับอุยก็ได้เอา ต้นวาสนานะครับได้ห้อยไว้หน้าบ้านหน้าเฮียนนะครับได้ตัดขวดโคกนะครับเฮ็ดเป็นนะครับ รูปทรงนะครับดอกไม้นะครับ ก็ได้ห้อยต้นไม้ต้นไหลนะครับปลูกประดับไว้นะครับหน้าบ้านหน้าเฮียนเด้อนะครับแจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบณตรงนี้ขณะนี้กันแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็บ่ได้ลงคลิป YouTube นะครับ ซ้อมเสียงลงมีลองเศร้านะครับก็ได้เฮ็ดได้สร้างนะครับ กับมื้อนี้ถือโอกาสที่ดีนะครับทุ่มกว่าๆนะครับสิเข้าทุ่มครึ่งนะครับสิเข้า2 ทุ่มก็แล้วกันนะครับ วีอุดรพาเพลินนะครับก็ได้มาถ่ายทำคลิป YouTube นะครับให้พ่อพี่น้องนะครับได้เข้ารับชมติดตามในช่อง YouTube วีอุดรพาเพลินกันเด้อนะครับผู้เขารับชมทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับเมืองไทยก็ดีชาวกทมก็ดีนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกๆคนนะครับทุกๆท่านกันแล้วนะครับฝากไว้จะน้อยกันแล้วกันนะครับ ในการถ่ายทำนี่นะครับก็มีนะครับหลายสิ่งหลายอย่างกันแหละนะครับ ที่อุยอุดรพาเพลินนะครับไปถ่ายทำนะครับคลิปแต่ละคลิปแต่ละครั้งแต่ละครั้ง นะครับให้พ่อพี่น้องได้เข้าใจรับทราบนะครับทุกคลิปที่อุยอุดรพาเพลินในไทยให้พ่อพี่น้องได้เข้าชมติดตามในช่อง YouTube อุยอุดรพาเพลินนะครับก็มีการเว้าการจาแน่การถ่ายทำแน่แน่แน่จังหน่อยนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยก็แล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับก็ ถือโอกาสดีๆนะครับได้มาไทยนะครับหมองเฮ็ดหมองสร้างหน้าบ้านหน้าเฮียนนะครับ หน้าบ้านหน้าเฮียนนะครับเด้อนะครับ ให้พ่อพี่น้องนะครับได้เขารับชม ติดตามนะครับ ในช่องทางนะครับ YouTube Google Browser ก็ดีนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องนะครับที่เขารับชมนะครับในการหาอยู่หากินแน่นะครับในการเฮ็ดการสร้างแน่นะครับ ในการเว้าการจาในการถ่ายทำแน่นะครับ ใน การพาพี่น้องไปเฮ็ดไปเรียนไปเที่ยวในการซ้อมเสียงลงมีลองเศร้านะครับให้กำลังใจพี่น้องผู้สู่การสู่งานผู้ค้าผู้ขายผู้เป็นเจ้าของกิจการทั่วโลกทั่วเมืองไทยกันแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับอุยอุดรพาเพลินนะครับกับบ่ได้นะครับ ถ่ายทำนะครับ ในการซ้อมเสียงลองมิกลองเศร้านะครับบ่ได้ซ้อมเสียงนะครับฝากไว้จะน้อยกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคันมีการเว้าผิดไปประการใดนะครับอุยอุดรพาเพลินขอประทานอภัยในการเว้าการจาหลายๆกันแล้วนะครับ กะธรรมดานะครับกะ งานค้านะครับ งานค้างานขายก็คือเงินนะครับงานคือเงินเงินก็คืองานนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับกะ คนทุกคนนะครับ ล้วนแต่นะครับ สรรหานะครับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ที่เป็นการค้าขายก็ดีนะครับ การงานก็ดีนะครับ ล้วนนะครับ สรรหาแต่สิ่งที่ดีๆ เข้าในครอบครัวนะครับ เพื่อประโยชน์สุขของครอบครัวของเจ้าของทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ สำหรับผู้เข้ารับชมติดตามโอเออุดรพาเพลินในช่องทาง YouTube ช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ มื้อนี้อาจสิมีการเว้าการจาเนี่ยจักหน่อยนะครับ กะแจ้งให้พ่อพี่น้องนะครับ ได้รับทราบ ณ ตรงนี้กันแล้วนะครับ พ่อพี่น้องลูกหลานกันแล้วนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ กะถือโอกาสดีๆนะครับ ได้มาถ่ายทำคลิปในมื้อนี้กะถ่ายทำคลิปให้พ่อพี่น้องได้รับชมนะครับ ในการตกแต่งนะครับ ประดับนะครับ หน้าบ้านหน้าเฮือน หม่องเล่นหม่องนั่งนะครับ ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ คิดว่าแต่งใส่ปีใหม่กันแล้วนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ กะสิมีไฟแสงสีเนี่ยจักหน่อยนะครับ อีกจักหน่อยโอเออุดรพาเพลินนะครับ กะสิมีไฟแสงสีมาประดับเนี่ยจักหน่อยนะครับ เพื่อเปิดเพลงขึ้นมันกะสิมีไฟแสงสีขึ้นนะครับเนาะ ฝากไว้จักหน่อยกันแล้วนะครับ สำหรับ FC ชาว YouTube ทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ สำหรับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีนะครับ คุณลุงคุณป้าอาวอาน้าสาวก็ดีนะครับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ดี น้องนุ่งลูกหลาน ทุกหม่องทุกบ่อนทุกที่หนทางก็ดีนะครับ ผู้รับชมทาง กทม. ก็ดี เมืองไทยก็ดี ชาวเมืองนอกเมืองนาก็ดี พ่อพี่น้องทางอุดรก็ดีนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ สำหรับผู้สู่การสู่งานนะครับ ผู้ค้าผู้ขาย ผู้เป็นเจ้าของกิจการก็ดีนะครับ ผู้ดำรงชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ ในการทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ อุดรธานีของเฮาก็คือได้เก็บได้เกี่ยวนะครับ อาจสิมีการเก็บการเกี่ยวการกู้นะครับ ข้าวใหญ่ข้าวเจ้านะครับ ทางอุดรธานีนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ก็สิมีการเก็บการเกี่ยวนะครับ การกู้ข้าวกู้น้ำนะครับ กะบางคนเพิ่นก็ได้วานได้จ้างกันนะครับ มาสีข้าวสีน้ำแน่นะครับ สีข้าวสีน้ำแน่นะครับ ได้ขนข้าวขนน้ำแน่นะครับ ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแน่นะครับ ก็ขอพ่อพี่น้องนะครับ สู้ต่อไปเด้อนะครับ ก็เพื่อประโยชน์สุขของครอบครัวนะครับ เพื่อคนที่อยู่ร่วมนะครับ รวมไปถึงผู้เพิ่นอายุหลายๆ คือคุณพ่อคุณแม่ของเฮาก็แล้วนะครับ ปู่ย่าตายายนะครับเนาะ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ก็เพิ่นก็สิได้อยู่ได้กินนำนะครับ ฝากไว้จะหน่อย สำหรับผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่ ทำการทำงานแน่ ค้าขายแน่ ผู้มีเจ้าของกิจการแน่ ก็ขอให้สู้ต่อไปพร้อมๆกันกับโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็คิดว่านะครับ ก็ ได้เฮ็ดไปหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็พันได้เบ็ดเสร็จอันเรียบร้อยนะครับก็ แล้วต้นวาสนานะครับได้มาห้อยนะครับไว้หมองหน้าบ้านหน้าเฮียนนะครับ ไว้หมองเฮ็ดหมองสร้างโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ อันนี้คือว่าโอเออุดรพาเพลินสร้างเองกับมือนะครับเสา14ต้นหน้าบ้านหน้าเฮียนนะครับมี เสายูคาแน่นะครับแล้วก็เสาไม้ไผ่แน่นะครับแล้วก็มุงกระเบื้องก็ได้มุงเอาเองนะครับเฮ็ดโครงสร้างคือว่าเฮ็ดเอาเองเบิดนะครับบ่ได้จ้างผู้ใดนะครับคือว่าเฮ็ดเอาเองค่อยเฮ็ดไป ถึงเฮ็ดงานไปนำนะครับค้าขายไปพร้อมนะครับฝากไว้จะหน่อยกันแล้วนะครับ ก็คือจังพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ไปทำการทำงานแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับที่ทำการทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับเมืองไทยก็ดีกทมก็ดี เมืองอุดรบ้านเกิดเมืองนอนโอเออุดรพาเพลินก็ดีนะครับแต่ละมื้อละวันกับแต่ละมื้อแต่ละวันก็ ดีนะครับคือว่าขอให้สู้ต่อไปเด้อนะครับก็ อันนี้คือนะครับ บ้านคือเฮียนนะครับของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ ครับ แจ้งให้พ่อพี่น้องได้รับทราบนะครับ สำหรับ FC ผู้เขารับชมติดตามในช่องทาง YouTube โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ กะบ้านกะเฮียนกะโอเออุดรพาเพลินนะครับก็ได้เฮ็ดได้สร้างเอาเองนะครับเนาะ ก็คือ กอก็กอเอาเองนะครับ ติดประตูติดหน้าต่างก็คือว่าติดประตูหน้าต่างเอาเองนะครับ ก่อเองสาบเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็แค่ จ้างว่านนะครับสร้างนะครับผู้เป็นพี่เป็นน้องนะครับ ทางบ้านทางเฮียนโอเออุดรพาเพลินนะครับเพิ่นได้มามุงหลังคาให้แค่นั้นนะครับ ก็คือว่าโอเออุดรพาเพลินก็ มุงเป็นนะครับแต่ว่าก็ บ่อยากมุงนะครับก็คือว่านะครับก็ ใส่ซอยคนที่เพิ่นตกงานนะครับเนาะนะครับให้เพิ่นมามุงให้นะครับเชื่อมโครงหลังคาให้นะครับ ก็นอกจากนั้นนะครับ นอกจากนั้นคือว่าโอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็เห็นใจกันนะครับเนาะนะครับ เห็นใจกันนะครับก็คือว่าเพิ่นตกการตกงานนะครับก็อยากเอาเพิ่นมามุงหลังคา นะครับ เชื่อมโครงเหล็กให้นะครับสำหรับทั้งตัวบ้านตัวเฮียนนะครับ เสา เก้าต้นนะครับ บ่แม่นเสาเก้าต้นนะครับเสา12ต้นนะครับประทานอภัยหลายๆที่เว้าผิดไปนะครับ ก็ให้เพิ่นมาเชื่อมโครงหลังคาให้นะครับมุงให้นะครับก็เห็นใจเพิ่นนะครับเพิ่นบ่มีการมีงานเฮ็ดตกการตกงานนะครับก็อยากให้มีรายได้นะครับ ปกติโอเออุดรพาเพลินก็เชื่อมเป็นนะครับก็มุงหลังคาเป็นพร้อมนะครับก็บ่อยากเฮ็ดนะครับ ก็ว่าซอยๆกันไปนะครับเนาะผู้ตกการตกงานให้เพิ่นมีการมีงานเฮ็ดก็เอาพี่เอาน้องเจ้าของนะครับ ญาติพี่น้องเจ้าของมาเฮ็ดให้นะครับสำหรับช่วงหน้าบ้านนี่เสาใหญ่ๆนี่นะครับโอเออุดรพาเพลินก็ได้เชื่อมเอาเนี่ยจักเล็กจักน้อยนะครับ ก็ได้มุงหลังคาเอาเองนะครับหลังคานี่มุงเอาเองนะครับเด้อหน้าบ้านหน้าเฮียนก็ได้เชื่อมเอาเองพร้อมนะครับ ก็ไอ้ไส้เพิ่นมาซอยก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ไอ้ไส้ในท้องในใส่นะครับฝากไว้ซะหน่อยนะครับสำหรับการก่อการฉาบนะครับการทาสีการติดประตูหน้าต่างนะครับ โอเอก็ได้เฮ็ดขึ้นมาเองกับมือนะครับอันนี้คือความจริงนะครับ 100% นี่คือสิบ่เอานะครับ ความจริงนะครับ 1000% คือสิบ่เอานะครับ ความจริงนะครับ 10,000% คือสิบ่เอานะครับ ความจริงนะครับ 100,000% คือสิบ่เอานะครับ ความจริงนะครับ เอา 1,000,000% ไปเลยนะครับ คือว่าโอเออุดรพาเพลินได้สร้างบ้านสร้างเฮือนหลังนี้นะครับ ขึ้นมากับมือโอเออุดรพาเพลินเองนะครับ โดยที่บ่ได้ใช้ช่างนะครับ ก็คือจั่งเว้าจั่งว่าไปเนาะนะครับ เฮ็ดเป็นอยู่ก็เห็นใจคนตกการตกงาน ก็ให้เพิ่นมาทำการทำงานอยู่บ้านอยู่เฮือนนำนะครับ ก็มีแต่หมู่พี่หมู่น้องนะครับ ญาติพี่น้องกันนะครับ ฝากไว้จะน้อยนะครับ นอกนั้นโอเออุดรพาเพลินก็ได้จัดการเองนะครับ ฝากไว้จะน้อยในการเฮ็ดการสร้างนะครับ บ้านเฮือนหลังนี้นะครับ คือว่าโอเออุดรพาเพลินก็คิดว่าลำบากนะครับ ที่เฮ็ดขึ้นมาเองกับมือนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ สำรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับ ค้าขายไปนำนะครับ กระทั่งบ่อกบบ่อปลานะครับ ที่ได้เฮ็ดไว้บ้านไว้เฮือนนะครับ ก็พอได้ค้าได้ขายนะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในหมู่บ้านแหน่นะครับ ในตำบลนากว้างแหน่ ตำบลบ้านขาวแหน่นะครับ ที่ได้ไปค้าไปขาย อันนี้คือความจริงนะครับ กะตำบลอื่นนะครับ ที่ได้เล่าได้กล่าวนะครับ แต่ก่อนคือหกตำบลนะครับ ก็ได้โดนๆไปเที่ยหนึ่งนะครับ กะพ่อพี่น้องนะครับ กะอุดหนุนในการค้าการขาย กะขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นนะครับ ทุกๆคนนะครับ ทุกๆท่านกันละนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงกันละนะครับ ในการถ่ายคลิปนะครับ YouTube แต่ละครั้งแต่ละครั้งกันละนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างนะครับ ก็สิขอจบคลิปนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินก็สิได้เฮ็ดได้สร้างต่อนะครับ ก็เฮ็ดยามมื้อคืนไปนำนะครับเนาะ ยามเว็นไปพร้อมนะครับ ค้าขายไปนำนะครับ ก็คืองานเสริมนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็บ่อยากเว้าหลายใหญ่ห่างเด้อนะครับ ประทานอภัยหลายๆเด้อนะครับ สำหรับในคลิปนี้อาจสิมีการเว้าการจานะครับ การถ่ายทำนะครับ ผิดไปประการใดนะครับ ในคลิปนี้ โอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็ขอประทานอภัยขอโทษหลายๆกันละเด้อ สำหรับ FC ชาว YouTube ผู้เขารับชมนะครับ ทางเมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับ ทางเมืองไทยนี่ก็ดีนะครับ ทาง กทม. นี่ก็ดีนะครับ ชาวอุดรก็ดีนะครับ เมืองนอกเมืองนาเฮานี่ก็ดี ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ นอนหลับขอได้เงิน นอนหลับนะครับ ขอให้ได้เงินหมื่น เงินแสน เงินล้านนะครับ นอนตื่นขอให้ได้ร้อยล้านพันล้านเด้อนะครับ ผู้เขารับชมในคลิปนี้นะครับ ก็อีกบ่กี่มื้อนะครับ ก็เลขสิออกนะครับเนาะ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ให้พ่อพี่น้องนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ฝันเห็นตัวดีๆนะครับ ซื้อเอาเค็งๆกันแหละนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ให้ถืกหวยรวยเบอร์ทุกคนทุกคน เงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกคน ให้มีแต่ความสุข ความเจริญ ความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีกันแล้วกันนะครับ อย่าประมาทกับความหนาวกันแล้วนะครับ คันประมาทกับความหนาวนี่อาจสิมีโรคภัยไข้เจ็บแทรกซ้อนนะครับ หรือว่าโรคโควิดนี่ก็อาจสิ ไปแน่นะครับ บ่ไปแน่นะครับ กะพันได้ไว้ใจส่ำใดนะครับ เมืองนอกเมืองนาก็ยังระบาดเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากพ่อพี่น้องนะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับ อาจสิเว้านะครับ สำรวมเบิ่งแล้วอาจสิเว้าไปแน่นะครับ อาจสิเว้าบ่จบบ่คล่อง อาจสิบ่คล่องหูพ่อพี่น้อง อาจสิบ่เบ็ดเสร็จส่ำใดนะครับ ก็ให้พ่อพี่น้องนะครับ หรือโอเอสิสำรวมให้ฟังนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับทำดีไว้นะครับ เพื่อประโยชน์สุขของครอบครัวนะครับ เพื่อคนอยู่ร่วมนะครับ หรือทำประโยชน์สุขให้พ่อให้แม่นะครับ ผู้ที่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่นะครับ รวมไปถึงให้ลูกให้เต้าให้ลูกให้หลานนะครับ ให้ลูกให้เมียมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญนะครับ ให้เขาให้เพิ่นนะครับ อยู่ดีกินดีนำเฮาตลอดไปต่อๆไป และก็พบกับความสุขความเจริญ และโชคและลาภเงินทองไหลมาเทมากันแล้วนะครับ โอเออุดรพาเพลินขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้กันแล้วนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ งามๆกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ